สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะตอนที่ 19 ของนิยาย Dark ชุดหัวใจผมยกให้คุณ รอนานกันหน่อยนะคะ แต่แอดมาแน่นอนค่ะ ไปฟังกันต่อนะคะ ทางเดินสีดำมืดมนที่เคยผ่านพบสำหรับเรกาโดก่อนหน้านี้ เขาคิดมาโดยตลอดว่า อะไรก็ตามเข้ามาอยู่ในอุ้มมือของเขา หากปล่อยให้เขาดูแลอย่างเต็มที่ ไม่มีทางที่เขาจะทำพลาด ถึงแม้เรื่องนั้นจะยากเกินตัว เว้นแต่วันนี้ เธอคนนี้เดินเข้ามา เอมิเลีย เอ่ยชื่อหญิงสาว เขาถึงกับกุมขมับไปไม่ถูก เอนหลังแกร่งพิงพนักเก้าอี้ยาว ใช้ความคิดหาทางออกต่อเหตุการณ์คราวนี้ แต่เหมือนมันตื้อไปหมด นิ้วเรียวยาวเคาะโต๊ะเป็นจังหวะประกอบความคิด ก่อนเรกาโดจะหลับตาแน่น คลายความกดดันนั้นลง แล้วลุกขึ้นเต็มความสูง เดินมาหยุดยืนตรงระเบียงเพื่อจุดบุหรี่สูบ ภาพศพเรียงรายดำไหม้แทบกลายเป็นขี้เถ้า ติดอยู่ในตาเขา พลันทำเอาเขาหลอนประสาท หากเรื่องนี้ไม่ใช้เงินมหาศาลในการปิดข่าว เพื่อกันเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามายุ่งเกี่ยว เขาคงจะเครียดหนักกว่านี้ เผลอๆถึงขั้นกระอักเลือด สถานที่สำหรับเด็กกำพร้า แม้จะเป็นพื้นที่ของเขา ตระกูลเขาใช้อิทธิพลกวาดซื้อ เพื่อสานต่อภายในอนาคต หวังบังหน้าธุรกิจผิดกฎหมาย แม้ในความคิดของบิดาจะแสร้งทำ ทว่ากลับมีค่าต่อจิตใจมารดาของเขาทั้งสิ้น ดังนั้นความผิดหวังและเสียใจต้องเกิดขึ้นกับบุตรชายอย่างเขาอยู่แล้วไม่มากก็น้อย เพราะอย่างน้อยเขาก็เคยเห็นความเป็นอยู่ของเด็กๆ และรู้ดีที่สุด ความรู้สึกเอมิเลียในตอนนี้คงไม่ต่างกัน คงตายทั้งเป็น นายครับ เรื่องศพจัดการเรียบร้อยแล้วครับ โทมัสเดินเข้ามารายงาน หลังเคาะประตูเป็นรหัสรู้กันระหว่างเขากับนาย ชายหนุ่มพ่นบุหรี่ควันโขมง หน้ายังคงนิ่ง ตอบรับแค่เสียงในลำคอ ถึงเขามีท่าทีเฉยชาเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากแต่ลูกน้องคนสนิทย่อมรู้ เวลานี้ภายในใจเจ้านายมีความเครียดถึงที่สุด พักบ้างนะครับนาย มึงเป็นเจ้านายกูตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่บังอาจหรอกครับ แต่นายกำลังทำให้พวกผมเป็นห่วง ลูกน้องพูดพลางก้มหน้า กูไม่ตายง่ายๆหรอกนา เขาแค่นหัวเราะ ดูดควันเทาเข้าปอดทิ้งท้าย ก่อนยื่นอีกครึ่งมาให้ลูกน้องเขา ใครจะคิดว่าดูดต่อจากเขาคือการดูถูกแบ่งชนชั้นก็ช่าง แต่สำหรับอัลฟาคือการแสดงความเชื่อใจและขอบคุณอย่างหนึ่ง อย่าว่าแต่บุหรี่ ผู้หญิงหากเขาเบื่อเขาก็ให้ได้ แต่อย่าได้ล้ำเส้นเขาหากยังไม่มีการรับอนุญาต เด็กสองคนนั้นอยู่ที่ไหน ห้องใต้ดินครับ ไปพาออกมาพบกู วันนี้กูจะสอบสวนให้หมด ทำไมถึงรอดมาได้แค่สองคน น้ำเสียงผู้เป็นนายหนักแน่นจริงจัง ครับนาย โทมัสรับคำแล้วรีบไปทันที ห้องอับชื้นแต่อยู่ได้เพราะเครื่องปรับอากาศ สี่ด้านมีกระจกกั้นสองทิศ ฟิล์มหนาดำสนิทมองเห็นจากข้างนอกสู่ภายใน จัดอยู่ตรงชั้นใต้ดิน เป็นห้องลึกลับที่ไม่มีใครรู้ สองสาวจากบ้านเด็กกำพร้าถูกขังไว้ที่นี่ หากแต่ต่างจากนักโทษสักหน่อย ตรงที่ไม่มีเชือกและผ้ามาพันธนาการ อุณหภูมิแอร์เย็นฉ่ำไม่ได้ช่วยให้หล่อนสองคนรู้สึกดีขึ้นมาเลย สายตาหวาดหวั่น เอาแต่มองไปทางประตู คอยลุ้นทุกครั้งยามได้ยินเสียงกดรหัส สองรอบแรกเป็นชายชุดดำจะมาพร้อมข้าวและน้ำ แต่คราวนี้แตกต่าง คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเป็นคนละคน แถมยังดูภูมิฐานและดูมีอำนาจกว่า ลุกขึ้น เขาออกคำสั่ง สเปชี่กอดกันแน่นกับแซร่า แสดงอาการหวาดระแวงตลอดเวลา แกเป็นใคร ระวังปากเธอด้วย โทมัสชี้หน้า ยิ่งทำพวกหล่อนกอดกันกลม จะพาฉันไปไหน สเปชี่รวบรวมความกล้าอีกครั้ง ในจังหวะลูแคนตามเข้ามาช่วยอีกแรง สเปชี่จ้องหน้าเขาเขม็ง ปรับเปลี่ยนสีหน้าทันที คุณที่เป็นแฟนกันกับยายเอมี่ใช่ไหม สเปชี่พลางยิ้มจนตาหยีเมื่อเห็นเขานั้นชะงัก ลูแคนขมวดคิ้วหันขวับไปมองคู่หูอย่างรนราน ในขณะโทมัสเองก็จ้องอยู่ รู้ตัวไหมพูดอะไรออกมา เขาหันกลับมาเอ็ดหญิงสาวในตาลุกวาว ช่วยพวกเราหน่อยสิ พวกเราเป็นเพื่อนแฟนคุณนะ ใช่ใช่สนิทมากด้วย แซร่าเสริม ท่ามกลางความงงของโทมัสที่กำลังเรียบเรียงคำพูด เขาเอาแต่ยืนนิ่งไร้ปฏิกิริยาใดๆ เว้นแต่จะมองสลับกันระหว่างคนสองคน ในใจกำลังตั้งคำถาม เอมิเลียเป็นผู้หญิงของนาย แต่ทำไมสองคนนี่ถึงมั่นใจนัก อีกอย่างพฤติกรรมอึ้งของเพื่อนเขาก็เหมือนไม่บริสุทธิ์ใจเสียด้วย เขาดูวอกแวกไม่เป็นตัวของตัวเอง ในจังหวะที่เขาคิดและกำลังจะเอ่ยถามต่อ แต่ลูแคนกลับชิงพูดเสียก่อน เขาขบกรามแน่น เริ่มมีความโกรธและหัวเสียจริงจัง พวกคุณเอาอะไรมาพูด หยุดพูดเดี๋ยวนี้ ผมกับคุณเอมิเลียจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ลูแคนพยายามปรามหล่อนให้หยุดพูด นั่นเพราะรู้อยู่แก่ใจ ในห้องนี้มีชิปดักสัญญาณ ทำไว้สำหรับแอบฟังนักโทษที่ถูกขังโดยเฉพาะ แต่ดูท่าจะไร้ผล เมื่อสเปชี่ฉลาดเกินกว่าใครจะคาดเดาได้ อีกทั้งรู้จุดแข็งจุดอ่อนมาจากใครบางคนจนหมดเปลือก หล่อนจึงลุกเดินหน้าไปต่อ หวังแกล้งให้ลูแคนเดือดร้อน อ้าว แล้วตอนนั้นที่กอดกันหมายความว่ายังไงหรอ หล่อนยังคงพูดตีหน้าซื่อใส หุบปาก ลูแคนถลาเข้าไปบีบคางเรียว เขาโกรธจนเส้นเอ็นขึ้นสันปูด ในตาเผยเส้นเลือดแดงฉาน เฮ้ยลุก ใจเย็นดิวะ โทมัสจึงรีบเข้ามาห้าม เมื่อได้สติลูแคนจึงยอมคลายมือหลวมๆ แต่ตายังคงจ้องเขม็งอย่างเอาเรื่อง ผมรู้ คุณมาเพื่ออะไร เขาโน้มหน้าลงไปกระซิบข้างหูหล่อน ถ้าคิดจะทำลายผม ผมจะไม่ว่า แต่หากจะใช้มารยาทำลายนายหญิงแล้วก็ ผมบอกตรงนี้เลย ว่าผมสู้ตาย อย่าคิดว่าง่ายอย่างที่คิด แก สเปชี่พูดด้วยน้ำเสียงเคียดแค้น เชิดหน้าเม้มปากแน่น รู้ใช่ไหม ขึ้นหลังเสือ แล้วมันลงยาก ประโยคทิ้งท้าย สายตาลูแคนจับจ้องไปที่กล้องวงจรปิด หวังบอกเป็นนัยๆว่าหล่อนกำลังเล่นผิดคน พร้อมผลักหน้าหล่อนสะบัด แล้วชักมือออก สเปชี่มองตาม ถึงกับหวาดหวั่นภายในใจอยู่เป็นนิจ หล่อนเองก็เคยได้ยินเรื่องราวด้านมืดของเขามาแล้วบ้าง ใช่ เรกาโดเป็นคนเลือดเย็น และโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ หากเขาโมโหเดือดขึ้นมา อย่าว่าแต่คน ช้างทั้งตัวก็ขวางเขาไม่ได้ กล้องวงจรปิดเล่นต่อเนื่อง ร่างสูงยืนมองตั้งแต่ต้น ตาไม่กระพริบ ขบกรามเข้าหากันพอสมควร ก่อนหมุนตัวกลับทรุดนั่งบนเก้าอี้ตัวเดิม หลังรอให้พวกเขานั้นเข้ามา เสียงเคาะประตูดังขึ้น มาแล้วครับนาย เขาพยักหน้ารับโดยไม่มองหน้า โบกมือให้ลูกน้องทั้งคู่ออกไป ทิ้งไว้เพียงแค่สเปชี่กับไซร่า ความเงียบเข้าปกคลุมคนทั้งสาม เงียบชนิดที่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงใช้ไฟฟ้า เรกาโดนั่งก้มหน้าเสมือนคิดอะไรในหัวอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเงยหน้าขึ้น มองหน้าของทั้งคู่ด้วยสายตาดุจปีศาจ ในตาที่ดำทะมึนเหลือบขึ้นเห็นชัดเพียงสีขาว ทำหญิงสาวทั้งคู่ขนลุกซู่ เธอชื่ออะไรนะ ประโยคคำถามแรกก็ถูกเอ่ยขึ้น ใครคะ ไซร่าย้อนถาม ทั้งคู่นั่นแหละ เขาตวาดเสียงดังลั่น เสียงทุ้มแหบใหญ่ เมื่อถูกตะเบงขึ้นมา ธรรมดาที่จะกึกก้องทำเอาหล่อนสะดุ้งโหยง และที่สำคัญไซร่ายังไม่รู้จักเขาดีพอ เว้นแต่สเปชี่ หล่อนฉลาดและวางตัวเป็น สเปชี่ไงคะคุณเรคาโด ลืมแล้วเหรอคะ หล่อนจีปากจิบคอยิ้มหวาน หวังให้เขานั้นใจเย็น แต่แล้ว เธอมีความสำคัญขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาเลิกคิ้วถามหน้าตาเคร่งขรึม สเปชี่หุบยิ้มทันควัน ก่อนรนรานเปลี่ยนเรื่อง ทำไมต้องกักขังกันด้วยคะ พวกเราทำผิดอะไร ชายหนุ่มแค่นหัวเราะลุกขึ้นเต็มความสูง ฮึ เขาเดินเข้ามาหา ยืนตรงหน้า ความสูงท่วมหัวพวกหล่อน เธอคิดว่าเธอกำลังคุยอยู่กับใคร แม่เด็กกำพร้า ไม่คิดบ้างหรือเธออาจจะได้เที่ยวห้องนี้เป็นสถานที่สุดท้าย เขากวาดตามองไปรอบๆ ก่อนจะยื่นมือบีบคางหล่อน ไซร่าถึงกับถอยหลังเกือบล้ม การกระทำอุกอาจของเขาตอนนี้สร้างความตกใจให้กับคนไม่รู้อย่างหล่อน บอกมา ใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด สีหน้าทะมึนทึงบ่งบอกถึงความหงุดหงิด ทำเอาสเปชี่ลดความกล้าลงไปพอสมควร หล่อนยืนเม้มปากแน่น หากวันนี้ถึงคราวจนตอก ก็ต้องบอกไปตามความจริง เด็กที่ใฝ่สูงและเห็นแก่ตัวอย่างหล่อน คงไม่รักพวกพรรคนอกเสียจากตัวเอง การหาวิธีเอาตัวรอดย่อมเป็นเส้นทางหนึ่งที่หล่อนจะเลือกเดิน คุณถามอะไรคะ ฉันไม่เข้าใจ อย่าไขสือ ไม่ได้ไขสือนะคะ แต่ฉันไม่รู้จริงๆ โอ๊ย ปลายคางมนเสมือนโดนคีมแข็งบีบ ยิ่งปวดหนัก เรกาโดกัดฟันกรอด จ้องมองเข้าไปในดวงตาลึก สเปชี่ทั้งปวดทั้งกลัว กลับหลบตาไม่ได้ ส่วนเพื่อนที่มาด้วย กลัวจนตัวสั่น หล่อนก้มหน้างด สายตาวอกแวกทำอะไรไม่ถูก อย่าทำให้ฉันโกรธนะสาวน้อย เกิดควบคุมตัวเองไม่ได้ เผลอพลาดพลั้งทำอะไรลงไป จะได้ไม่คุ้มเสีย เอาสิคะ ถ้าคุณกล้าทำคนที่ไม่รู้เรื่องอย่างฉัน เธอกัดฟันบอกอย่างท้าทาย พร้อมหน้าที่ยับยุยี่ เริ่มจะเจ็บจนทนไม่ไหว แต่ก็ต้องฝืนเถียงไป ค้านหัวชนฝาให้ได้นานที่สุด หวังให้คนที่หนุนหลังเธออยู่ทันเข้ามาช่วย หญิงสาวช่างดักดาน หล่อนไม่รู้เอาเสียเลยว่าเธอคนนั้นพ้นสภาพจากการเป็นว่าที่มาดามเรกาโดไปแล้ว ฉันไม่รู้ว่าความหมายในคำถาม แต่ถ้าอยากเค้นเอาความจริงมากนัก คุณก็แจ้งตำรวจเอาสิคะ มันได้ผล ครูซัสถึงขั้นชะงักปล่อยปากเธอให้เป็นอิสระ เขาถอยหลังออกไปสองก้าว แต่ไม่ได้จะปล่อยให้เป็นอิสระ แค่จะมองเธอให้ชัด ให้สมกับการกล้าเป็นผู้ร้ายปากแข็ง เธอท้าฉันเหรอ สเปชี่ไม่ตอบแต่เชิดหน้า เรกาโดเค้นหัวเราะ ทำอย่างเรื่องที่เธอพูดนั้นมันตลกเสียเต็มประดา สีหน้าและท่าทางเรียบเฉย จึงทำเธอเสียความมั่นใจ เริ่มเกรงอยู่เป็นนิด เธอคิดว่าคนอย่างฉันจะโง่ถึงขนาดเอาตัวเข้าไปเสี่ยง เพื่อเธอแค่คนเดียวอย่างนั้นหรือ รู้อะไรไหมสาวน้อย โจรอย่างฉันไม่มีทางเอาตำรวจมายุ่งเกี่ยว ให้ตัวเองต้องโดนหางเลขไปด้วยหรอก หญิงสาวลอบกลืนน้ำลายดังอึก ถึงเธอไม่บอก เธอก็สามารถตายได้ เสียงปืนดังขึ้น สเปชี่เหมือนกับนกปีกหัก หลังเขาพูดจบไม่หมุนตัวมามองเพียงอย่างเดียว แต่กลับชี้กระบอกปืนมาหา เขาเล็งไปที่หัวไหล่หล่อนก่อนลั่นไกด้วยหน้าตาที่เรียบเฉยไร้การยั้งคิด สร้างความกลัวให้ไซร่าอีกเท่าทวีคูณ เธอตัวสั่นร้องไห้เสมือนเป็นผู้ถูกยิงเสียเอง ก่อนจะเงยหน้าขึ้น บอกเสียงตะกุกตะกัก ฟังไม่ค่อยจะเป็นศัพท์ นายหญิง นายหญิงค่ะ นายหญิงเป็นคนสั่งการทั้งหมด ไซร่า สเปชี่ตะโกนเรียกชื่อเพื่อนเสียงหลง จบตอนที่ 19